หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
คุณหมอค่ะมีคนไข้ค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดีค่ะหมอ
สวัสดีจ้ะ เป็นอะไรมาจ๊ะ
หนูเวียนหัวค่ะ บางครั้งก็หน้ามืดแล้วก็อาเจียนด้วยค่ะ คุณหมอคะ ถามหน่อยนะคะ
ครับ
คือขอแค่ปรึกษาค่ะ
ครับครับ
คืออาการแบบเนี้ย หนูท้องหรือเปล่าคะ
ฮะ ท้องเหรอ
ค่ะ
แล้วคุณมีผัวเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
เอ้าไม่มีจะท้องได้ยังไงล่ะครับ
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะแต่มันเวียนเหมือนใครมาบีบหัวหนูอะค่ะ
มันขึ้นไส้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นเพราะเดินตากแดดมาป่ะเนี่ย
ไม่เคยค่ะอยู่แต่ในร่มอยู่แต่ในแอร์ ค่ะจริงค่ะหนูไม่เคยโกหกใครนะคะ
ไหนลองบิดซ้ายซ้ายขวาหันให้ทั่วเลยฮะโยกไปเลยซ้ายขวาซ้ายลองดิซ้ายขวาซ้าย
ไม่ใช่ที่ตายซ้ายขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่จะหันดูว่ามันเวียนข้างไหนหนักมากข้างไหน
มันปวดมากเลยค่ะโอ้
หมอขอเช็คหน่อยนะ
ค่ะ
ข้างซ้ายป่ะที่หนักๆหรือยังไง
ประมาณ
ขอโทษนะ
ครั้งนี้ค่ะ
ไอผมจริงไหม
ทำไมอะคะ
ถอดได้ไหมให้หมอดู
เอาได้ค่ะ มีอะไรกันคะ
ไม่มีจ้ะ บอกได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะ ขอโทษนะฮะขอหมอตรวจนิดนึง
อะไรคะ
เดี๋ยวตอนนี้ดู
ค่ะ
นิดนึงนะขอโทษนะแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้ เจ็บข้างไหนจ๊ะ
เจ็บที่ข้างหมอตีอะค่ะ
อ๋อเจ็บข้างนี้นะ ตึ๊บๆเลยป่ะตอนนี้ตึ๊บเลยป่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ขอโทษทีนะเจ็บอยู่ข้างเดียวใช่ไหมตอนนี้ขอโทษนะ
ค่ะ เจ็บครั้งนี้ครั้งเดียวเลยค่ะ
โทษนะจ๊ะ ตอนนี้เจ็บข้างไหนลูก
เริ่มเจ็บอีกข้างนี้ค่ะ
ทั่วหัวเลยใช่ไหม
ข้างเนี้ยยังแผ่วๆแต่ข้างเนี้ยหนักค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นซีกซ้ายมากกว่าซีกซ้ายนี่ก็เกี่ยวกับขาด้านขวานะเพราะว่าสมองนี่มันจะสลับกัน
ค่ะ
นะถ้าเป็นเจ็บสมองซีกซ้ายข้างขวานี่จะเป็นนะถ้าเป็นข้างขวานี่ก็จะลงไปข้างซ้าย นะ
ค่ะหมอ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไปทำอะไรมาหัวแดงไปหมดเลยนะ
หรือว่านอน
เดินตากแดดแน่ๆเลย
ไม่ได้ตากแดดค่ะ
มันขึ้นเป็นรอยนิ้วเลยนะเนี่ย
เหรอคะ หรือว่าหนูสระผมอะค่ะเกา
ทำอะไร จอสระผมขยี้ใช่ไหม
ขยี้เกาค่ะ
ก้มหน่อยลูกก้มหน่อยก้มหน่อย
ค่ะ โอ๊ย
ตอนนี้
หมอขา
ครับ
ตอนนี้มึนหนักกว่าเก่าอะค่ะ
มึนหนักกว่าเก่า
คือ
จดไว้ด้วยพยาบาลจดไว้ด้วยนะเขามึนทั่วหัวเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
หมอ
นะ
มันปวดตรงท้ายทอยอะค่ะ
ไทยทอยเหรอ
ค่ะเหมือนมีใครมานั่งขับเลยอะค่ะ
ดึงไปถึงสะบักเลยไหม โอ้โห
เหมือนใครมาเหยียบอยู่
นี่มันจะ ล้าวอาการในแบบนี้นะมันจะล้าว
เหรอคะ
สังเกตได้ว่าถ้า เขาเรียกโรคไมเกรน
ไมเกรนค่ะ
ไมเกรน
ไมเกรนเป็นไมเกรนนะปวดนิดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพยาบาลเดี๋ยวเอา
ค่ะ
ประหลอดให้คนไข้อมด้วยกัน
อ๋อได้
เอาไม่ได้ค่ะ
ใต้ลิ้นไว้ใต้ลิ้น
เอา อมประหลอดเอามาไว้ใต้ลิ้นไม่ได้ค่ะ
ทำไมจ๊ะ
อ้าว
คือชันนี่อ่ะเป็นร้อนในค่ะคือไม่ได้ค่ะกลัวติดเชื้อค่ะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเหน็บไว้ที่รักแร้
ขอโทษค่ะคุณหมอ รักแร้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ
ทำไมจ๊ะ
ชันนี่เป็นคนเป็นโรคบ้าจี้อะค่ะ ไม่ได้เลยถ้ามันเด็กไปตรงเนี้ยแล้วมันขำตาย
เอาเหรอ
โอ้โอ้
โอ้
ค่ะ
บ้าจี้เหรอ
บ้าจี้อะค่ะ
โทษนะโทษนะ โอ้หนัก ยังลูกยัง
โอ้
เป็นไงจะเจ็บอีกไหม
มันมึน
เอางี้
เอาไงดีคะคุณหมอ
อมใต้ลิ้นก็ไม่ได้เหน็บรักแร้ก็ไม่ได้ งั้นขอโทษนะเดี๋ยวต้องเอา เหน็บไปที่ก้นแล้วล่ะ
โอ้ย แล้วแต่หมอละกันนะคะคือหมอคิดอะไรกับหนูหรือเปล่าอะคะ
โอ้ยหมอมีจรรยาบรรณความลับของคนไข้ต้องตายไปพร้อมกับหมอครับ เตรียมอุปกรณ์เลยนะเอากล้องตรวจเข้าไปข้างในนะ
โอเคค่ะ คนไข้พร้อมแล้วค่ะคุณหมอ
จ้ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ดีๆนะคะ
ขยับตัวนิดนึงจ้ะโอเคนะจ๊ะพอจ้ะพอ
ค่ะ โอ้ย
พร้อมนะจ๊ะ
โอ้ย
นอนดีๆนอนดี
นอนดีๆค่ะนอนดี
โอ้โห
ทีนี้เดี๋ยวหมอเดี๋ยวพยาบาลถอดกางเกงเขาออกด้วยนะ
ๆค่ะ อ๋อถอดกางเกงเลยใช่ไหมคะ
หมอจะได้เอากล้องยัด
คุณหมอขา
อะไรนะ
ปิดไฟก่อนค่ะ
มีอะไรจ๊ะ
แทบพองค่ะ
มีอะไรจ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวจะเอากล้อง ยัดเข้าไป
อ้าวก็เข้าไปตรวจข้างในไง
หนูปวดหัวนะคะ
อ้าวก็ถูกแล้วไงก็ปวดหัวไงหมอก็ต้องเอากล้องเข้าไปส่องดูว่าเป็นอะไร
คุณหมอขาแล้วกล้องเบลอเบล่าขนาดเนี้ยแล้วยัดเข้าไปส่องดูได้ยังไงอ่ะ
อ้าวนี่คุณพูดคุณคิดหรือเปล่าเนี่ยคุณปวดหัวหมอรู้อยู่แต่ทีนี้หมอจะเอากล้องลงไปเข้าไปในหัวได้ยังไงมันไม่มีทางเข้ามันต้องเข้าทางนี้แหละเอาเข้าไปก่อนเดี๋ยวก็ทะลุเข้าไปดูโพรงสมอง
ใช่
นี่ถ้าหากว่ากล้องมันเข้าไปได้อะไม่ต้องเอากล้องดีกว่าค่ะหมอ
เอาใช้อะไร
ก็หัวหมอนะมุดเข้าไปดูเลยดีกว่า
เอา นี่หัวเขาได้ด้วยเหรอ
เข้าได้
ก็ลองดูมา
โอ๊ย หนูประชด
จะประชดทำไมล่ะครับ
คุณหมอขาหนูแค่ปวดหัวนะคะ
นี่คุณไม่อยากหายเหรอ
หนูปวดหัว
ก็เอากล้องเข้าไปส่องดูก่อนจะได้รู้อาการ
คุณหมอ แล้วคิดดูสิคะถ้าเข้าไปแล้วอะ ไอ้เข้าไปหนูไม่ว่าแต่อีตอนออกเนี่ยหมอไส้หนูไม่เหลือเลยนะคะ
หมอมีหน้าที่เอาเข้าไปแต่ตอนออกไม่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของหมอ
โอ๊ยอย่างนั้นหนูไม่อยู่แล้วหนูไม่อยู่โรงพยาบาลนี้แล้วไม่ต้องมาตรวจแล้ว
เอาแล้วอาการคุณไม่หายนะ
โอ้ยไปรักษาที่อื่นดีกว่าโอ๊ย นี่ปวดหัวนะ
นี่ตอนแรกมาก็ไม่คิดฮะไอ้คุณนี่ยังไงเนี่ย
นี่ถ้ายังไงอะยัดอีพยาบาลนวด
เอ๊ะยังไงเนี่ยฮะอ้าว แล้วจะหายไหมเนี่ยคุณจะหายไหมเนี่ย เอาตายแล้วแล้วอุปกรณ์ก็เตรียมมาแล้วนี่ไปเช่าเข้ามาด้วยแหละแล้วจะตรวจยังไงเนี่ย
หมอ
เอามาแล้วก็ลองใช้ดูหน่อยดีกว่าไหม มาคุณ
ใช้กับใครอ่ะ
คุณนั่นแหละมาลองลองกล้องเลยลองกล้องใหม่คุณมานี่ดิ
เอาจริงเหรอหมอ
มาลองดู
โถ
เช่าเข้ามาแล้วก็ต้องลอง
โทรตามนักข่าวเลยไหมล่ะ
ได้เหรอ ได้
หรือว่าช็อต หมอห้ามอ้วกนะ
โอ้โห
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ